สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับซึ่งจะเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดสี่คู่นะครับในรอบเพลย์ออฟนะครับแล้วก็จะมีเกมในส่วนของ เอฟ เอ คัพของอังกฤษครับอีกหนึ่งคู่นะครับเรามาเริ่มกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะครับคู่แรกเป็นการพบกันระหว่างทีมจากลีกเอิงด้วยกันครับแบรสจะเปิดบ้านพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับแบรสเข้ารอบมาในอันดับที่สิบแปดครับส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นอันดับที่สิบห้านะครับในรอบลีกเฟสผลงานไม่ค่อยดีทั้งคู่ครับและก็ตามครับเกมนี้ในลีกนั้นเจอกันสองรอบแล้วนะครับเป็นเปแอสเชที่ชนะไปกลับนะครับชนะบ้านก่อน สามหนึ่ง ครับแล้วเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับก็บุกไปชนะแบรสได้ ห้าต่อสอง ครับก็เชื่อว่าเกมนี้ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับเปแอสเชครับบอลซึ่งเคยคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับก็น่าจะบุกมาชนะแบรสได้ครับอย่างน้อยสองประตูต่อศูนย์นะครับคู่ต่อมาครับเป็นเกมระหว่างยูเวนตุสครับที่จะพบกับทางด้าน พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนครับคู่นี้ก็ถือว่าเล่นกันในช่วงเวลาตีสามนะครับบ้านของยูเวนตุสครับยูเวนตุสนั้นก็ต้องบอกว่าผ่านเข้ารอบมาในอันดับที่ยี่สิบนะครับของในรอบลีกเฟสครับส่วนไอนด์โฮเฟนอันดับที่สิบสี่นะครับยูเว่ฟอร์มไม่ค่อยดีนักนะครับในช่วงลีกเฟสครับแล้วก็ตามเกมใน ยุโรปนั้นยูเว่มักจะทำได้ดีครับเมื่อเข้ารอบลึกๆนะครับและเกมนี้เล่นในบ้านครับก็เชื่อว่ายูเว่น่าจะเปิดบ้านแล้วก็เอาชนะของ พี เอส วี ไปได้ก่อนครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาครับเป็นเกมที่อินทัสสเตเดียมครับเป็นคู่ที่น่าสนใจมากๆแมนซิตี้ครับจะเปิดบ้านพบเรอัลมาดริดครับคู่นี้ต่างฝ่ายต่างเข้ารอบมาเลยแบบว่าจะหายใจคว่ำนะครับทางด้านแมนซิตี้อันดับที่ยี่สิบสองเลยนะครับขณะที่เรอัลมาดริดอันดับที่สิบเอ็ดครับซึ่งมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ปีที่แล้วก็เคยเจอกันมาแล้วครับซึ่งสองเกมที่เจอกันปีที่แล้วเนี่ยเสมอทั้งคู่ครับเสมอเรอัลมาดริด สามสาม แล้วก็เสมอบ้านซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่เรอัลมาดริดจะโดนจุดโทษเอาชนะซิตี้ไปได้นะครับซึ่งเกมนี้รูปเกมก็ไม่ได้จะแตกต่างจากเดิมครับต่างฝ่ายต่างระวังครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีการยิงประตูกันเยอะครับเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะจบลงการเสมอก่อนนะครับสองประตูต่อสองครับในบ้านของซิตี้ส่วนคู่ต่อมาครับคู่ที่สี่เป็นเกมระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนครับที่จะเปิดบ้านครับพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเป็นโปรตุเกสพบกับเยอรมนีนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าสปอร์ติ้งนั้นก็ผลงานสี่เกมหลังสุดทุกรายการถือว่าทำได้ดีครับไม่แพ้ใครผลงานดีขึ้นเรื่อยๆครับส่วนดอร์ทมุนด์เกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้สตุ๊ตการ์ทมาครับหนึ่งต่อสองครับยังต้องพยายามเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ครับสำหรับดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้มาเจอกันในบ้านสปอร์ติ้งครับก็เชื่อว่าเจ้าถิ่นได้เปรียบแน่นอนครับแล้วก็น่าจะใช้ความสดและก็ความมั่นใจครับเฉือนชนะดอร์ทมุนด์ได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่สุดท้ายครับเป็นศึก เอฟ เอ คัพนะครับในคู่สุดท้ายของรอบที่สี่เลยนะครับซึ่งเอ็กเซเตอร์ครับจะเปิดบ้านครับพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเอ็กเซเตอร์เป็นทีมจากลีกวันครับอันดับที่สิบแปดส่วนทางด้านฟอเรสต์นั้นอยู่อันดับที่สามครับของพรีเมียร์ลีกนะครับผลงานล่าสุดเอ็กเซเตอร์เนี่ยห้าเกมหลังสุดแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับส่วนฟอเรสต์เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มไบรตันไป เจ็ดศูนย์นะครับในลีกครับเกมนี้ไม่น่าเป็นปัญหาครับสำหรับฟอเรสต์ครับพวกเขากำลังลงตัวครับก็น่าจะบุกมาชนะเอ็กเซเตอร์ได้ครับสามประตูต่อศูนย์ครับก็นี่คือทั้งหมดครับของฟุตบอลวันนี้ครับ